ให้ดูนะคะ ตัวพัฟ cushion ของเขาเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ทุกคน ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าชอบงานผิวเลยนะ เพราะว่า
และแน่นอนค่ะช่องนี้นะคะก็จะมีการเปรียบเทียบสีนะคะ cushion ตัวนี้แล้วก็ cushion ตัวอื่นนะมีให้แล้วกันเนาะต่อมาเป็นในส่วนของการคุมความมันให้นาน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 
Hi สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Knack Chira นะจ๊ะ มาค่ะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ สิ่งที่เราจะมาลองกันในวันนี้นะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ เป็น cushion ออกใหม่จากแบรนด์ Maybelline นะคะ ชื่อว่า Maybelline Fit Me Matte Poreless Oil Control Cushion นะคะ ก็เป็นตัวที่ออกใหม่ล่าสุดแบบล่าสุดเลยนะคะ ก็จะอยู่ในคอลเลกชันนี้เลยนะคะของ Fit Me นั่นเองนะ ซึ่งตัวรองพื้นของเขาเนี่ยก็อ่ะใช้ดีนะคะ เป็นถูกและดีเลยนะ ก็เดี๋ยวนี้เราจะมาดูกันว่าตัว cushion ของเขาเนี่ยจะถูกและดีหรือเปล่านะคะ ส่วนในเรื่องของเฉดสีเนี่ย อันนี้ knack ซื้อมาเป็นสีเบอร์ 220 นะคะ ของเขาเนี่ยออกมาด้วยกันทั้งหมด 3 เบอร์ด้วยกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเบอร์ที่เข้มที่สุดแล้วนะคะ ก็ สีเนี่ยจะเป็นยังไงจะรอดไหมก็คือไม่รู้เลยเพราะว่ารีวิวเนี่ยหาได้แบบน้อยมากๆเลยนะ คือมันเพิ่งออกใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของราคาอ่ะอันนี้ราคาก็อยู่ที่ 499 บาทนะคะ ให้มาในปริมาณ 14 กรัมนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นในปริมาณที่ปกติของตัว cushion ทั่วไปเนาะก็อยู่ที่ประมาณ 13-15 กรัมนะคะ มาค่ะ เรามาดู แพ็กเกจกันก่อนเลยดีกว่าเนาะ อุ้ยเกือบร่วงนะคะอ่ะก็คือแพ็กเกจของเขานะคะ จะมาในลักษณะตลับเหลี่ยมแบบนี้นะจ๊ะนี่เลยค่ะ ส่วนความเคลมของ cushion ตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็น cushion ที่เนื้อ matte นะคะ เป็นธรรมชาตินะ บางเบาสบายผิวนะคะ ช่วยปกปิดรูขุมขนนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ มีส่วนผสมจากโคลนของธรรมชาตินะคะ ที่ช่วยควบคุมความมันส่วนเกินนะ แล้วก็ให้พัฟนะคะ เป็นพัฟที่เป็นลักษณะแบบว่า duo brush นะคะ ที่เขาเขียนไว้ ซึ่ง knack ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า duo brush ของเขาหมายถึงอะไรนะคะแต่เขาก็บอกว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นพัฟที่ช่วยกักเนื้อ cushion ในปริมาณที่พอเหมาะกับการใช้ในแต่ละครั้งนั่นเองนะคะ มาคุณสมบัติผ่านไปแล้วทีนี้เรามาแกะลองกันเลยดีกว่า สิ่งที่ลุ้นที่สุดคืออะไร สีไงจ๊ะแม่ โอเค เรามาดูด้านในกันนะคะทุกคน รู้เลยนะคะว่าข้างบ้านเนี่ย ต้นไม้เยอะนะคะโอเคเขาก็จะมีกระจกให้เนาะแล้วก็มีพับให้นะคะ โอ้ อุ้ยพับมันจะมีความ จะว่าไงดีอะไม่ใช่เป็นเนื้อฟองน้ำแบบ cushion ที่เราเคยใช้มันจะเป็นมีความแบบกำมะหยี่นะคะ มันจะมีความผ้าๆทุกคนกำมะหยี่กำมะหยี่นะคะ เนื้อฟูๆอ่ะ อธิบายถูกไหม แมงหวี่อย่าเพิ่งมากวน ดูสีกันดีกว่านะฮะ สีรองพื้น ไอ้ยะ ไอ้ยะ นี่นะคะทุกคนสีรองพื้น และเนื้อเท่าที่ลองนะคะ คือเกลี่ยง่ายเลย นี่นะคะ เราชอบความที่แบบของเขาจะเป็นตาข่ายแบบนี้ด้วยนะคะ นี่เห็นปะ คล้ายๆรวงผึ้งเลยอะทีนี้เรามาลองลงที่หน้ากันเลยดีกว่านะคะทุกคน ให้ดูนะคะ ตัวพัฟ cushion ของเขาเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ทุกคน อธิบายไม่ค่อยถูกแต่ทุกคนเห็นใช่ไหม texture คิดว่าสีได้แหละ อุยตายละคุณแม่เหมือนเราจะจกมาเยอะไปนะคะ <laughs> มันจะมีด้านที่เห็นปะเนื้อ cushion ไม่ค่อยเยอะกลับด้านแป๊บหนึ่งนะคะ นะเธอจกเยอะไปอ่ะอีกใช้อีกด้านหนึ่งแทบๆเอา อ่ะอันนี้ก็เป็นแบบที่ลงข้างเดียวหนึ่งฝั่งนะจ๊ะจะเห็นได้เลยว่าในส่วนของการปกปิดเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบว่าดูปกปิดดูหนานะคะมันยังคงเห็นพวกรอยสิวอะไรอย่างนี้อยู่นะคะจะเป็นการปกปิด light นะคะไม่แน่ใจว่าถึง medium ไหมเดี๋ยวเราจะลองบิวเพิ่มดูเนาะ แต่คิดว่าตรงนี้เขาก็คงไม่ได้เน้นการปกปิดอะไรนะคะเพราะว่าในคำเคลมเขาก็ไม่ได้พูดถึงการปกปิดนะคะพอบิวเฉพาะจุดแล้วนะคะก็คือสามารถที่จะปกปิดเพิ่มได้นะคะนี่เลยเห็นไหม รอยสิวของเราก็มีความจางลงเนาะมาเดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็ลงให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปแต่งหน้าที่เหลือเลยนะจ๊ะ
ส่วนกลิ่นก็ไม่ได้มีความแบบว่าหอมหรือว่าเหม็นอะไรนะทุกคน เฉยๆกลิ่นก็คือเป็นกลิ่นเครื่องสำอางที่ไม่ใช่เป็นกลิ่นเครื่องสำอางที่เหม็นอะเอาเป็นว่ากลิ่นไม่แย่นะคะ แต่ก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าหอมอะไรขนาดนั้น
เห็นรอยสิวตรงนี้ไหมจ๊ะ บิวเพิ่มจ้ะ โป๊ะก็ให้ลง cushion เสร็จแล้วทั้งสองฝั่งนะคะตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าชอบงานผิวเลยนะเพราะว่าพอมันเซ็ตตัวไปแล้วเนี่ยมันจะมีความ matte นะคะจับแล้วเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าฉ่ำๆหรือว่าเหนอะหน้าอะไรเลยนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดู matte ดูแป้งดูด้านแบบแบนๆไม่มีมิติอะไรอย่างนั้นนะทุกคนเห็นไหม มันก็ยังคงแบบ ดูเป็นผิวอยู่นะคะอ่ะอันนี้คือสิ่งที่เราชอบเลยนะตอนนี้นะคะโอเคก็เดี๋ยวต่อไปไปแต่งหน้าที่เหลือให้เสร็จนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเราไปทดสอบการติดทนแล้วก็การคุมความมันกันดีกว่านะครับผม
ทุกคนเพลง Dreamer น่ารักมากของ NCT 127กำลังฟังดู พามาที่ EVEANDBOY นะคะ ดูดีทุกคนนี่ขนาดมาที่ EVEANDBOY นะคะ cushion ยังไม่วางขายเลยอะ รอได้เลยนะคะ อันนี้เป็นสถานีต่อไปค่ะ
สำหรับมื้อเย็นในวันนี้นะคะคือต๊อกบกกีนะจ๊ะ น้ำลายใหญ่ อันนี้ของเราใส่ชีสเพิ่มด้วยเลยนะคะ
ยืดไหม โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะก็ผ่านมาแล้ว 6 ชั่วโมงนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันแบบใกล้ๆเลยดีกว่านะ วันนี้รู้สึกว่าเฮ้ยความมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ไหมนะคะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นท้ายวันก็คือจะฉ่ำจะเงามากๆเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เอาเท่าที่มองในกล้องนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งตอนที่ซับความมันนะคะนะ ส่วนในเรื่องของการติดทนนะคะ การติดทนเนี่ยแน็กมองว่ายังติดทนได้ค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ เพราะว่ามันก็ยังปกปิดพวกรอยสิวอะไรอย่างนี้เนี่ยได้ใกล้เคียงกับตอนแรกที่เราได้ลงไว้เนาะ แต่ว่าจะมีแอบเป็นคราบเล็กน้อยแบบเล็กน้อยนะคะทุกคนแบบนิดนึงอะแบบตามจุดบางบริเวณเท่านั้นที่มันแห้งๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีข้างจมูกนะคะฮัลโหลกล้องเบลอ <laughs> อยู่กล้องก็เบลอข้างจมูกโอเคเห็นไหมทุกคนแล้วรู้สึกว่ามีเนื้อ cushion อะไรเงี้ยแบบมีความแอบตกนิดนึงนะคะ มาตกตามร่องข้างจมูกอะไรอย่างงี้นิดๆหน่อยๆค่ะพวกตามรูขุมขนของเรานะคะ ก็มีบ้างนะคะ ตรงช่วงบริเวณนี้ที่รู้สึกว่ามันจะเห็นชัดกว่าส่วนอื่น แต่ว่าส่วนอื่นเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ก็อ่ะจะประมาณนี้เนาะในส่วนของผลลัพธ์นะคะเอาละค่ะก็มาสรุปกันเลยดีกว่านะคะ อย่างแรกเนี่ยก็เป็นในส่วนของแพ็กเกจนะคะแพ็กเกจเนี่ยก็จะเป็นตลับสี่เหลี่ยมแบบนี้นะ ซึ่งส่วนตัวเองก็มีความว่าชอบดีไซน์อยู่นะคะ เพราะว่ามันก็จะมีความสี่เหลี่ยมใช่ไหมเก๋ไก๋นะคะ ไม่ทั่วๆไม่เป็นแบบว่ากลมๆเหมือนตลับ cushion ทั่วไปนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยค่อนข้างมีความเทอะทะนะคะ ขนาดใหญ่นะคะ ไม่ค่อยเหมาะกับการพกพาไปไหนมาไหนนะ ส่วนในเรื่องของตัวพับ cushion อันนี้เนี่ยยังงงๆยังตัดสินใจไม่ได้ว่าชอบหรือไม่ชอบ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นการใช้ครั้งแรกนะคะ กับเนื้อ cushion ปกติแล้วเนี่ยพวกพับที่เป็นเนื้อกำมะหยี่ประมาณนี้นะคะ จะเจอได้บ่อยกับพวกตลับแป้งเนาะแต่ว่าไม่เคยลองกับ cushion นะคะ ก็เลยแบบเอ๊ะมันยังไงแต่ถามว่ามันเกลี่ยได้ไหมมันก็เกลี่ยได้ง่ายนะคะ ซึ่งแนทก็รู้สึกว่าเขาน่าจะคิดมาแล้วแหละว่าตัวพับแบบนี้เนี่ยเหมาะกับเนื้อ cushion ของเขาเพราะว่าเนื้อ cushion ของเขาเนี่ยจะมีความเป็นค่อนข้างที่จะน้ำเลยนะคะแบบเหลวเลยนะฉะนั้นเนี่ยถ้าใช้แบบพับ cushion ทั่วไปเนี่ยคิดว่ามันน่าจะกินเนื้อ cushion ค่อนข้างจะเยอะนะคะเขาก็เลยให้พับ cushion แบบนี้มาเนาะต่อมาเป็นในส่วนของเนื้อ cushion นะคะเนื้อ cushion ของเขาเนี่ยก็จะเป็นเนื้อเหลวๆแบบค่อนข้างที่จะเกลี่ยง่ายเลยคือลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดแต่ว่ามันจะใช้คำว่าไงดีอะคือมันไม่ได้เกลี่ยยากแต่ว่ามันจะมีความปาดแล้วมันก็จะเป็นเส้นนะคะทุกคนคือปาดแล้วก็อะปาดแล้วก็จะเป็นรอยปาดแล้วก็จะเป็นรอยนะคะ <laughs> มันก็เลยใช้เวลานานนิดนึงในการค่อยๆแบบว่าตบไปเรื่อยๆตบไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเนียนมันจะเรียบมันจะกลายเป็นสีเดียวกันนะคะนะก็อย่างที่ทุกคนเห็นไปในต้นคลิปแล้วเนาะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นเนื้อที่เนื้อลื่นเกลี่ยง่ายแต่ว่าเกลี่ยให้สีเท่ากันเนี่ย <laughs> ยากนิดนึงนะคะส่วนในเรื่องของการปกปิดอันนี้ยังไม่ได้ปกปิดเท่าไหร่นะคะมันให้ความรู้สึกแบบว่า light นะคะถามว่าถึง medium ไหมเนี่ยก็มันก็ยังไม่ถึงขั้น medium ขนาดนั้นนะคือมันก็ปกปิดได้อยู่แต่ว่ามันก็แบบมันก็ยังเห็นอยู่นะคะพวกรอยสิวต่างๆอะไรแบบนี้เนาะฉะนั้นเนี่ยใครที่ ต้องการการปกปิดสูงๆเลยนะคะตัวนี้ยังไม่ได้ตอบโจทย์นะคะก็จะในเรื่องของงานผิวมากกว่าซึ่งอันนี้เนี่ยนะคิดว่าตอบโจทย์เลยนะเพราะว่างานผิวของเขาเนี่ยมีความ matte ที่สวยนะคะไม่ได้ matte ดูแบนๆดูด้านๆไม่มีมิติอะไรนะคะต่อมาเป็นในส่วนของสี cushion นะคะสี cushion เนี่ยก็ถือว่าโอเคนะคะส่วนตัวใช้แล้วรอดนะก็คือมันก็ไม่ได้แบบว่าพอดีกับผิวหนังซะทีเดียวแต่ว่ามันก็เป็นสี cushion ที่เผื่อ contour เผื่อแต่งหน้าแล้วนะคะพอแต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะใช้ชีวิตประจำวันไปเรื่อยๆเนี่ยสีมันเข้ากับผิวหน้าแนมากๆเลยนะคะก็ถือว่าโอเคแต่ว่าอีกนิดนึงส่วนตัวของนางเองนะคะก็คือรู้สึกว่าอยากให้มันเหลืองกว่านี้อีกนิดนึงนะคะอันนี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของแน็กเนาะเพราะว่าแน็กเนี่ยเป็นคนที่ผิวเหลืองนะคะก็จะมีพูดบ่อยหน่อยนะคะในเรื่องของโทนสีที่ชอบสีโทนเหลืองมากเป็นการส่วนตัวนะคะและแน่นอนค่ะช่องนี้นะคะก็จะมีการเปรียบเทียบสีนะคะ cushion ตัวนี้แล้วก็ cushion ตัวอื่นที่แน็กมีให้แล้วกันเนาะก็ลองไปตัดสินใจกันดูนะคะว่ากับผิวตัวเองเนี่ยใช้แล้วจะได้ไหมอะไรอย่างไรนะคะต่อมาเป็นในส่วนของการคุมความมันให้นัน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  ทุกคนคะ this is แบบโอ้ my god เซอร์ไพรส์มาก อันนี้คือถือว่าน้อยแล้วนะคะ ไม่เต็มทั้งแผ่นจ้าวันนี้นะคะ ก็ถือว่าเฮ้ยคุมความมันได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะ ต่อมาเป็นในส่วนของการติดทนนะคะ การติดทนเนี่ยก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ คือมันก็ไม่ได้ถึงกับว่าแน่นตึบเนียนตึบไปจนแบบท้ายวันอะไรขนาดนั้นนะคะ มันก็มีหลุดบ้างนะคะ โดยเฉพาะตรงจมูกที่มันจะมันกว่าส่วนอื่น แต่ว่ามันก็ไม่ได้หลุดเยอะน่าเกลียดนะคะ แล้วก็ตอนที่ใส่หน้ากากอนามัยนะ มันก็ไม่ได้หลุดเยอะอะไรเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าในรู้สึกว่าอันนี้เนี่ยมันจะมีในเรื่องของเนื้อรองพื้นนะคะ ที่อาจจะมีไปกองกันบ้างเล็กน้อยนะคะ ตามบริเวณข้างจมูกหรือว่าตรงไหนที่เป็นรูเป็นร่องอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้คือเป็นผลลัพธ์ของเองที่เจอในวันนี้นะที่แบบมันมีแอบตกร่องบ้างเล็กน้อยนะคะ อันนี้ไม่รู้กันว่าคนอื่นจะเป็นไหมนะคะ แต่ว่าก็ต้องดอกจันบอกกันไว้นิดหนึ่งนะคะนะอ่ะก็ตามนี้เลยเนาะสำหรับผลลัพธ์ในวันนี้นะคะ ก็ลองไปตัดสินใจกันดูแล้วกันนะคะว่า cushion ตัวนี้ 499 บาทเพื่อนๆจะตามไหมส่วนตัวของนักเองรัวกองสิคะรัวกองก็ ดึงนะคะให้ผ่านละกันเพราะว่านานๆทีเราจะเจอ cushion ที่คุมมันนะ หายากมากค่ะปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราใช้ cushion ส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าน้ำมันนะคะอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะนะคิดว่าอันนี้เนี่ยตอบโจทย์นะคะสำหรับคนที่หน้ามันแล้วก็ต้องการอะไรที่มันแบบว่าบางเบาไม่ต้องการปกปิดต้องการใช้ใน everyday วันสบายๆอะไรแบบนี้เนาะโอเคก็สำหรับรีวิวนะคะมีประมาณนี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนเลยนะใครที่มีคอมเมนต์อะไรจะมาพูดคุยนะคะก็คอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างนี้หรือว่าจะมา request ให้ลองตัวไหนนะคะก็มาพูดคุยกันและใครที่เคยใช้ตัวนี้นะคะมีผลลัพธ์แบบไหนแตกต่างกันไหมหรือว่าชอบเหมือนกันหรือไม่ชอบตรงไหนก็มาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถามว่าลาไปไหนก็คือลาไปตัดคลิปนี้แล้วก็จะลงวันนี้เลยนะคะ รีบมากจ้าเพราะว่าคิวคลิปเนี่ยที่เราคิดไว้มันมีหลายหลายตัวออกเยอะมากเลยนะก็ต้องแบบรีบๆทยอยลงนิดนึงนะคะอ่ะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย